เอาตัวงามๆเนี่ยเอาตัวที่ว่าท่านอันเฮีย
อะไรบ่ ขอบคุณนะครับ วันนี้เรามี ผู้ใหญ่ใจดีส่งของมาให้นะครับ
ครับผม ส่งเสือมาให้ใส่อ้าย
แม่นครับผม
ล็อตนี้มีแต่ตัวงามๆมีแต่ลายงามๆครับ
ครับผม ขอบคุณแม่กุหลาบครับผม ขอบคุณครับ นี่ครับ แม่เพิ่นส่งมาให้นะครับให้ใส่น้ำกัน เดี๋ยวผมก็สิเอา แบ่งพี่ๆน้องๆนำครับผม กะ ขอบคุณแม่อีหลีนะครับโอ้ผมก็บ่เคยพ้อ
สวัสดีครับ
ส่งมาให้ดูโคโล
แม่น
สวัสดีครับ
สุดยอดเลยนะครับ
สวัสดีครับเอา
สวัสดีครับ
ก็ได้เสือใหม่เหรอ
นั่น
นี่เลย
นะอันนี้ใจไปแล้ว
อ๋อ
กุชชี่นะครับผม
เอามาได้คือจากของแต่เสือก็จะก่อน
ครับผม
กุชชี่ครับ ขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณแม่กุหลาบหลายๆนะครับเด
ขอบคุณครับ ขอบคุ้ณคุณแม่กุหลาบนะครับ
อบักหลาสิตั้งใจทำงานสิตั้งใจ เฮ็ดให้มันดีที่สุดนะครับ
กดเวทีเขาโพสเหรอเนี่ยกด
นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
นะ เราลงตะกอนมูแล้วพอไอโจเอาฉากลง
ขอบคุณครับแล้วกดครับ
5,700ละ
พี่เปาตัวนี้สวยไหม
ไหนครับอุ้ยเหมือนอาจูมากเลยครับ
<laughs>